ศาสตราจารย์ ดร.กมลชนก สุทธิวาทนฤพุฒิ ครู ผู้บุกเบิกหลักสูตรพาณิชย์นาวี และการขนส่งทางน้ำ วิสัยทัศน์กว้างไกล ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อประเทศชาติ บูรณาการหลากหลายศาสตร์ มุ่งมาดให้โลจิสติกไทยสู่สากล โอบอ้อมอารีและเที่ยงตรง สอนสั่งศิษย์คงความรู้คู่คุณธรรม ทำตนเป็นตัวอย่าง ชูเชิดความเป็นไทย ใฝ่ใจในพุทธศาสตร์ สมควรแก่การได้รับการยกย่องและประกาศเกียรติคุณให้เป็น อาจารย์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563
ท่านศาสตราจารย์ ดร.กมลชนก สุทธิวาทนฤพุฒิท่านถือเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญแห่งวงการศึกษาไทย นอกจากนั้นท่านยังเป็นแบบอย่างของอาจารย์ที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ซึ่งให้ความรักความเมตตากับนิสิตในทุกระดับชั้น
ที่อาจารย์มีความเมตตากับนิสิตได้อย่างเท่าเทียม และอาจารย์เองก็ยังได้มีการถ่ายทอดความรู้ทั้งจากทางทฤษฎีและประสบการณ์จริงที่ผ่านมา อีกทั้งอาจารย์ยังมีการสอดแทรกในเรื่องของจริยธรรม
แล้วอาจารย์กมลชนกก็มีความรู้จริงๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการขนส่งทางทะเล แล้วก็กิจการพาณิชย์นาวีของประเทศไทยนะครับ อาจารย์กมลชนกก็จะมีจุดเด่นออกมา 2 เรื่องนะครับ ก็จะมีเรื่องของความเมตตา แล้วก็เรื่องของใส่ใจ อาจารย์กมลชนกเป็นคนที่ใส่ใจกับนิสิตมาก สุดท้ายอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับนิสิตเสมอ
ขอแสดงความยินดีกับท่านศาสตราจารย์ ดร.กมลชนก อาจารย์เป็นแบบอย่างให้กับคณาจารย์ทั้งคณะในเรื่องของการทุ่มเทการเสียสละนะครับ แล้วก็การดูแลใจใส่นิสิต ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่การเรียนการสอน แต่เป็นการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามจริยธรรมมโนธรรมและนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการเรื่องของการปฏิบัติตนให้เป็นคนคนหนึ่งที่จะออกไปรับใช้สู่สังคม อาจารย์เป็นแรงผลักดันในการสรรสร้างทำให้เกิดคำว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน
สำหรับสิ่งที่อยากฝากให้บุคลากรทางการศึกษาในวันนี้ก็คือ เราเป็นครูนะคะ เรามีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ ให้ความรู้ทางวิชาการเพื่อใช้ประกอบวิชาชีพสัมมาอาชีพ แต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะ ขอฝากให้ทุกๆท่านให้ความรู้ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมในการทำงานและการดำรงชีพ เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นคนดี อย่าลืมว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ขอบคุณค่ะ